สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเตือนนะคะสำหรับคนที่ชอบซื้อต้นไม้นะคะ คือดาวเองเราก็ชอบซื้อนะชอบไปดูทุกที่เลยแต่ก็มีนะคะที่แบบว่าซื้อออนไลน์ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบซื้อต้นไม้ออนไลน์นะคะ ดาวบอกก่อนเลยว่า อย่าอย่างโง่แบบดาวนะ ก็คือดาวบอกอ้าวเราถูกใจเห็นเขาส่งรูปมาให้ดูว่าแบบโอ้ยสวยงามก็สั่งเลย แต่จริงๆเนี่ยจะต้องถามเขาว่า ต้นที่ส่งจริงเป็นแบบไหนคะ ที่ส่งมาให้เราจริงๆเป็นแบบไหน และให้เขาทวนด้วยว่าที่เราสั่งเนี่ยเราสั่งไปยังไงเขาอะเข้าใจที่เราสั่งไหมแล้วเขาส่งต้นไม้มาเนี่ยถูกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดาวจะให้ดูนะคะว่าเราซื้ออะไรแล้วได้อะไรมาค่ะ อันนี้นะคะก็คือกล่องที่ใส่มาค่ะ ใส่มาในถุงแบบนี้มานะคะ วางวางซ้อนซ้อนถุงมาแบบนี้เออลักษณะต้นก็เออ ดูแบบอืมอยู่ในกล่องแบบนี้ก็คิดว่า ต้นก็จะเป็นยังไงนะพอเปิดดูข้างในค่ะ เป็นอย่างนี้เลย เราสั่งหนึ่งต้นนะคะห้าสีแต่ได้มาแบบนี้เหมือนถุงละ ถุงละห้าบาทสิบบาทที่เราไปหาซื้อแต่บ้านเราก็น่าจะมีนะเนี่ยค่ะ แล้วสีก็ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะห้าสีจริงหรือเปล่า เพราะดูลักษณะใบแล้วเนี่ยเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นนะเนี่ย แต่จิ้มมารู้สึกว่าจะ ห้าห้าห้ากิ่งนะคะอ่ะ ห้ากิ่ง อันนี้เราติดต่อไปทางเพจเขาแล้วนะคะ แต่เขาไม่อ่านค่ะ ส่งข้อความไปไม่อ่านทั้งที่ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะตอบกลับภายในไม่กี่วินาที ถ้าคนสนใจเข้าไปซื้อนะคะ แต่ถ้าเนี่ยเราส่งข้อความไปเพื่อบอกว่าเขาส่งมาผิดนะ เราสั่งหนึ่งต้นห้าสีไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่แบบว่าอย่างนี้เขาบอกให้เลือกด้วยนะ มีแบบหนึ่งต้นห้าสีกับอ่าหนึ่งกระถาง หนึ่งกระถางอะไรอ่ะก็หนึ่งถางหนึ่งกิ่งหนึ่งสีอ่ากับหนึ่งต้นห้าสีเออดาวก็สั่งไปหนึ่งต้นห้าสีสิบกระถางนะคะ แล้วก็หนึ่งกิ่งหนึ่งสีเนี่ยหนึ่งกระถาง บอกเขาไปว่าคุณส่งผิดนะ แต่เขาก็ไม่อ่านค่ะ ส่งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่เขาไม่อ่านเลยเนี่ย ส่งมาแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสีเนี่ยมันจะใช่หรือเปล่า แต่รูปร่างที่เขาคือให้ดูเนี่ย มันเป็นแบบใส่เป็นกระถางดูดีนะ เป็นกระถางเหมือนพลาสติกอ่อน เออ มันจะดูดีกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือแบบ ส่งมาแล้วเสียความรู้สึก นอกจากเสียความรู้สึกแล้วคือเขาไม่อ่านเม้นต์ ไม่ตอบคำถามเราเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเสียค่าโง่ไปนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าจะซื้อต้นไม้ก็ ขอดูต้นที่ส่งจริงก่อนนะคะ ถามเขาเลย ส่งจริงต้นแบบไหนคะที่สั่งไปเนี่ยเข้าใจไหมว่าเอาแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ให้แม่ค้า confirm มาอีกทีนะ ก่อนที่แบบจะส่ง เพราะว่า อาจจะได้มาแบบดาวแบบนี้นะคะ บางเพจเขาก็ส่งดีนะ แต่บางเพจเนี่ยก็ส่งไม่ดี อันนี้ดาวก็มาบอกกันนะคะ เผื่อใครจะไปหลงเชื่อเนี่ยของดาว ต้นละเนี่ย เห็นแค่เนี้ยสามสิบห้าบาทนะคะเนี่ยนี่นี่คือสามสิบห้าบาท และค่าส่งอีกต่างหากนะคะ รวมค่าส่งด้วยก็ ตกต้นละเกือบสี่สิบบาทนะคะ นี่คือสี่สิบบาท อ่ะ เนี่ย ดูแล้วไม่คุ้มค่ะ แล้วแม่ค้าก็ไม่ตอบแชท ไม่อ่านแชท ไม่สนใจเราแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ ก็คือดาวมาเตือนกันค่ะสำหรับคนที่ชอบซื้อ ชอบซื้อต้นไม้ออนไลน์แบบดาวนะคะ ก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ